อืมไอ้ตะปั้นมันนอนในห้องด้วยกันสองคนนะเนี่ยนะอ๋อไอ้ตึงไปตลาดฉันบอกเอาปั้นมามานอนไว้ด้วยกันสองคนนะเนี่ยนะมานอนแหน่งหำเป็นดังขนาดงามหำลงโอ้ยไอ้ไอ้โชว์โชว์หำน้อยนี่เอาลงอืมอืมไอ้ตึงตะมามาแรงมาเด้อตึงตะมาให้ปั้นมาแรงมาเด้อนี่ชูนี่นี่เด้อนี่ตุ้งเนียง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 อืมยังหำบอกเออโชว์แต่หำหน่อยเพิ่นนี่นี่โอ้ยไอ้ชิลือปั้นวันนี้ได้มานอนในห้องด้วยกันนะเนี่ยนะตะอีเบิ้งเสียวยีออกออกมากวนมันยีออกอยู่ไสวะออกอยู่ไสเนาะเฮ้ยเห็นแล้วเห็นยีออกออกแล้วเด้อที่นี่เนี่ยนี่ไงอืมเห็นยีออกออกแล้วเด้อนี่เฮ้ยตะพันทำอะไรอยู่คะกระปังทำอะไรอยู่ปังนองบ่เฮ้ยเฮ้ยอืมปังทำอะไรอยู่ยีออกนอนด้วยหน่อยอืมเอานอนนอนกอดกันไว้เอาเอาเอายีออกแน่นนอนกอดไว้โอ้ว้าวว้าวว้าวไปเร็วไปเร็วหาโมลี่เร็วน้องน้ำมันเรียกเอาสอเออ <laughs> อย่าดีออกฉันบอกอืมคือว่ากัดมันยิงออกนี่เนี่ยเอาไปเร็วเอาเอาเอาไม่เจอเอาออกไหมเจอเอาออกไหมเออเสาแล้วเสาแล้วไปแล้วอืมทิมแล้วทิมไว้แล้วอีกออกโอเคพอแล้ว